สวัสดีครับ ผมปิยพงศ์ กาญจนธานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัท HP Supply Marketing จำกัด เราเป็นผู้นำเข้าไวน์จากหลายประเทศนะครับ มีเหล้าเฟินจิ่วและเหล้าเหมาไถที่อยู่ด้านโน้นนะครับ เราอยู่ในบริษัทเดียวกันนะครับ วันนี้เราได้มาร่วมงานกับ Pub and Bar Asia 2023 นะครับ ก็เป็นงานที่จัดประจำทุกปีนะครับยกเว้นไปตอนที่มีโควิด -19 นะครับ พอปีนี้เริ่มจัดเป็นปีแรกเราก็ยินดีจะมาร่วมงานด้วยครับ กลุ่มลูกค้าที่เราได้เจอถือว่าตรงเป้าหมายนะครับ อย่างเช่น ลูกค้าที่มาจากโรงแรม ร้านอาหาร หรือผู้บริหารโรงแรมหรือร้านอาหารต่างๆ เจ้าของกิจการ แล้วก็ลูกค้ากลุ่มที่ซื้อไปดื่มเองที่บ้าน หรือคือเรียกว่าลูกค้าขายตรงนะครับหรือ direct sale ครับ ผมก็อยากเชิญชวนนะครับท่านที่เป็น visitor นะเข้ามาชมสินค้าเรานะครับ ซึ่งเรามีไวน์จากหลากหลายประเทศหลากหลายประเภทนะครับ พร้อมกับมีเหล้าอันดับหนึ่งของโลก อย่างเช่นเหมาไถนะครับที่ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งและอยากจะเชิญชวนนะครับผู้ที่นำเข้าไวน์นะครับนำเข้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับมาจัดงานร่วมกันนะครับ คือหมายถึงปีหน้านะครับหรือปีต่อๆไป เราจะได้มีกลุ่มก้อนที่เป็นอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ จะได้เข้มแข็งขึ้นนะครับ